สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ วันนี้ผมจะพามาเลาะสวนข้างบ้านค่ะพี่น้อง สวนน้อยๆ นี่ต้นบักฮุ่งบุ๋มใหญ่แล้วพูนะพูนะพูนะ เอามาปลูกเพิ่มอีกสองต้น ก็เริ่มงามมากแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่สองต้นเริ่มงามแล้วก็จะใกล้จะใหญ่ซ้ำต้นเก่าแล้ว ต้นเก่าผมก็บาจะตัดละเด้ เพราะว่ามันยังบ่ออกดอกไหมค่ะพี่น้อง จนว่าเข้าหน้าหนาวอีกรอบแล้วนี่ เนี่ย ดอกก็มาแค่นี้นะ เป็นดอกบักฮุ่งตัวเมียเลยนี่ นี่ นี่ล่ะผมบาไว้แล้ว ถ้าบ่เกิดนี่ก็คือตัดเลย เพราะว่าผมปลูกไว้หลายต้น ปลูกไว้เพื่อเลือกค่ะ ต้นนี้น่ะ ต้นสูงๆยาวๆนี่สงสัยสิเป็นบักฮุ่งตัวผู้ แต่บักฮุ่งตัวผู้น่ะมันมีสิทธิ์สิกลายพันธุ์ไปเป็นบักฮุ่งสมบูรณ์เพศเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองเอาไว้แล้วก็จะลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันจะเป็นบักฮุ่งตัวผู้หรือว่ามันจะเป็นบักฮุ่งสายนี่มันเป็นต้นยาวๆมาน่ะ บุ๋มเด็ด บุ๋มเด็ดยอดตั้งแต่น้อยๆนู่นนู่น แตกออกมาสองกิ่งค่ะ แตกมาสองกิ่ง ฝนตก ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้น มื้อนี้อากาศก็หนาว ยามมื้อเช้า สิบสามองศาแล้ว ถือว่าหนาวอยู่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังพามาเบิ่ง นี่ สองต้นนี่ อันนี้ผมเพาะด้วยเมล็ดเนาะ มันเหลือก็เลยเอามาลงทางนี้ ลองทาง ลองมาเบิ่งทางนี้เบิ่งว่าปลูกหลายๆต้น บ่ต้นใดก็ต้นหนึ่งนี่ล่ะ มันสิได้ไปต่อเนาะ ถ้าต้นใดบ่ให้หน่วยให้ผลก็ถอนถิ่มตัดถิ่มเท่านั้นตัว ปลูกไว้ใน ในบล็อกค่ะ ใน garden bed นี่ ตีคอกให้แบบนี้ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆผู้เพิ่นบ่รู้ กล้วย เดี๋ยวผมจะมาจิ้มมันหน่อมัน พวกหน่อพวกอันนี้เขาเอาไปเฮ็ดน้ำหมักค่ะ น้ำหมักหน่อกล้วย เอาไปผสมกับพวกเปลือกกล้วย หรือว่ากล้วยที่เราซื้อมากินแล้วมันกินบ่ทันจั่งซี้ค่ะ มัน มันเละเนาะ มันกินบ่ทันก็เอามาหมัก เดี๋ยวมาเบิ่งบักฮุ่ง <laughs> มาเบิ่งบักพริกต้นนี้ บักพริกต้นนี้บุ๋มก็แก้อาการใบหยิกงอคือกันค่ะ แก้อาการใบหยิกงอของบุ๋มก็คือ ปล่อยให้เขาหล่นไปก่อนตรงนี้ บ่นั้นก็ตัดถิ่มเนาะ ก็ฉีดน้ำมันพรมไว้ เนี่ยค่ะ ถ้าพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟไรขาวลงจั่งซี้ ในช่วงที่เขาออกดอกเนาะ ดอกเขาจะร่วงหมดเลยเด้ค่ะนี่ ร่วงแบบนี้ แล้วก็บ่เกิดมาเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดอากาศมันอุ่นๆขึ้นมาเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่แต่แต่ว่าเขา นู่นนี่ค่ะออกมาแตกใหม่ๆทั้งผี แตกใหม่ทั้งนี้ตอนนี้บุ๋มก็ปล่อยตามยถากรรมแล้วเพราะว่าบุ๋มบ่มีเวลา ดูแลเนาะบุ๋มก็ไปเฮ็ดงาน จันทร์ถึงศุกร์กว่าจะกลับมาฮอดบ้านก็บางมื้อก็ เจ็ดทุ่มไอ้หนึ่งทุ่มสองทุ่มจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็บ่มีเวลาก็ให้แฟนดูแลให้รดแค่น้ำค่ะเพราะว่ามันมันเข้าหน้าหนาวแล้วบุ๋มก็หยุดหยุดบำรุงล่ะค่ะหยุดบำรุงแล้วก็หยุดฉีดพวกน้ำมันที่จะป้องกันแมลงเนาะมันเข้าหน้าหนาวไคอยู่ปีนี้นะบุ๋มได้สูตรกำจัดพวกเพลี้ยอ่อนค่ะฉีดไปเทื่อเดียวแล้วก็บ่มีมาอีกเลยปกติบุ๋มจะบุ๋มจะกังวลเรื่องกังวลเรื่องเพลี้ยอ่อนในช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นเนาะเพราะว่าในช่วงอากาศเย็นๆจั่งซี้เพลี้ยอ่อนมันจะมาลงแล้วก็ แมลงหวี่ขาวค่ะ ปีนี้บ่เห็นเลยค่ะแมลงหวี่ขาวปีกายนี่หลายแรงแมลงหวี่ขาวสูตรน้ำมันหรือว่าน้ำมันขาวเนาะใช้ได้ค่ะพี่น้อง เพลี้ยอ่อนแล้วก็แมลงหวี่ขาวนี่ใช้ได้ใช้ได้ผลแต่ว่าเพลี้ยไฟนี่ ถึงมันจะเราจะไล่ออกจากหม้องหนึ่งมันก็บินไปหม้องหนึ่งเพลี้ยไฟมันบินได้เด้อพี่น้องถ้าบ่ตาเราต้องตาดีๆสังเกตบุ๋มสังเกตมาหลายเทื่อแล้วบุ๋มว่า มันโตอิหยังบินเวลาเราเข้าไปใกล้ๆสวนต้นบักพริกจั่งซี้มันสิบินหึ่งออกตัวน้อยๆตัวน้อยๆดอกค่ะสังเกตเบิ่งดีๆเนาะผู้เฒ่าบ้านเราเพิ่นสิเหลียวบ่เห็นดอกแต่ว่าบุ๋มอะสังเกตดีเพราะว่าสายตาบุ๋มมันยาวเนาะค่ะมันก็สังเอ๊ะมันเป็นเพลี้ยนี่หว่าพอ พอมันบินไปจับอีกต้นหนึ่งบุ๋มก็ตามไปเอ๊ะมันเป็นเพลี้ยไฟนี่หว่าเอ๊ะมันบินได้ที่แรกหนูบุ๋มนึกว่ามันไต่ได้ซื่อๆเนาะนึกว่ามันบ่มีปีกมันมีปีกค่ะเพลี้ยไฟตัวน้อยๆ เออเราก็กำจัดฉีดไว้ค่ะ กำจัดพูดถึงสูตรน้ำมันนี่ถามว่ามันกำจัดเพลี้ยไฟได้บ่มันก็กำจัดได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็กลับมาอีกจั่งซี้นะค่ะแต่ว่าเพลี้ยอ่อนนี่กำจัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบุ๋มกล้าการันตีเพราะว่าบุ๋มฉีดไปเทื่อหนึ่ง บ่เห็นมาอีกเลยค่ะพวกเพลี้ยอ่อนแล้วก็พวก แมลงหวี่ขาวเนาะ เนี่ยอันนี้มันใกล้หูใกล้ตาใกล้การดูแลของเราตื่นเช้าขึ้นมาบุ๋มก็มาย่างแล้วนี่ ย่างมุมนี้ก่อนเลย แต่ว่ามุมทางพู้น ทางแปลงอิฐบล็อกทางอั่นกระบะสีขาวทางหยังพู้นถอนถิ้มหมดละค่ะเพราะว่าเพลี้ยไฟมันลงหลายไล่จากหม้องนี้มันก็ไปหม้องพู้น เป็นหยังบุ๋มคือรู้ว่าเพลี้ยไฟว่าติ เพราะว่ามันกูดมันหงิกมันงอเข้าไปเลยผลก็เป็นเดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่ง เดี๋ยว เอากาแฟก่อน เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้เห็นบ่ มันก็เด็ดไปนำเดะเนี่ยค่ะแต่ก่อนนี่ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วบุ๋มเด็ดไปพี่พี่เด็ดเด็ด เด็ดมาเนี่ยมันจะเป็นเหลืองๆแบบนี้เลยตายลงไป มันถูกดูดกินน้ำเลี้ยงเลี้ยงตายลงไปแบบนี้เบิ่งแปลงสีขาวทั้งพุ่น เรียงกัน ถอนถิ่มหมดเลยค่ะทางนี้ก็ปล่อยถิ่มเด้นี่ เอาตามยถากรรมให้เขาต่อสู้เองค่ะคือบุ๋มบ่มีเวลาแล้วทางนี้คือกันเบิ่งน่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ ผลดกเป็นห่างๆ ผลเกิดเป็นห่างๆ ปล่อย ปล่อยแล้ว เพราะว่าจะเก็บแล้วค่ะ จะรื้อแล้วเด้ โอ้ย ฝนก็ตก พี่น้องเข้าฮ่มก่อนแป๊บนึงค่ะ เข้าฮ่มมานั่งหม้องนี้ดีกว่านี่ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่ามาลงทางนี้ เพราะว่าทางนี้บุ๋มค่อนข้างที่จะฮักแล้วก็หวง มีความผูกพันหลาย เพราะว่าบุ๋มตั้งใจจะเอาทางนี้มากกว่าเนาะ พอมันได้กิน บัดนี้ก็จะมานั่งขี้คร้านเก็บ ถ้าบุ๋มเก็บน่ะ ถ้าเขาแดง นี่ล่ะมัน ถ้ามันแดงบ่สม่ำเสมอ มันก็ขี้คร้านเก็บหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เพราะว่าอากาศมันก็ขึ้นๆลงๆจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง มันก็เลยนานสุก แต่ว่าบุ๋มเก็บไปแล้วสองรอบ สามรอบค่ะ เก็บไปสามรอบ ก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะออกมาเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ จะออกมาเรื่อยๆแบบนี้ เอ่อ บัดนี้ช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้ว มันก็จะหยุดให้ดอกแล้วค่ะ ถึงจะให้มันก็ให้ช้าเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นลง บักพริกมันบ่มักอากาศเย็นแล้วก็อากาศหนาวเนาะค่ะ เขาก็จะหยุดให้ดอก พอหนาวลงอีก สององศา สามองศาจั่งซี้ก็คือตายไปเลยจั่งซี้ค่ะ มัน อ่า หน้าหนาวแล้วก็มีฝนตกพร้อมเนาะ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกลงมานู่น ฝนตก ฝนตกริน พู้นน่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา ฝนตกรินแล้วค่ะ บุ๋มเก็บบักพริก บุ๋มก็จะได้ตัดต้นไปนั่งเก็บเอา คือปีกายนี่ค่ะ โอ้ย กินกาแฟ กินกาแฟแล้วเจ็บลิ้น <laughs> น้ำร้อนลวกปาก นู่นน่ะ เบิ่งทางพู้นแหน่ ดกดกนี่ล่ะ ถ้าบุ๋มตั้งใจเอาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดทางใดเราบ่ได้ มันดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ พูดถึงว่าถ้าเกิดปลูกหลายจั่งซี้มันก็เป็นภาระ แล้วก็มันดูแลบ่ทั่วถึง บุ๋มก็จำเป็นต้องปล่อยทางนั้นถิ้ม แล้วก็มาดูแลเอาทางนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันหลายหลาย มันก็เอาบ่อยู่ค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้พวกสารเคมีหรือว่าป้องกัน ปุ๋ยบุ๋มก็บ่ได้ใส่ ถ้าเกิดบุ๋มใส่ปุ๋ยเนี่ย บุ๋มว่าบุ๋มจะเอาให้ หรือว่าใส่ปุ๋ยหรือว่าสารเคมีจั่งซี้ บุ๋มจะเอาให้มันเต็มสวนไปเลยจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็ห่วงสุขภาพเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง เราบ่ได้ใช้สารเคมี แล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เพราะว่าบุ๋มใช้เป็นดินออร์แกนิกค่ะ ดินออร์แกนิกบุ๋มจะซื้อเพิ่มทุกปีค่ะพี่น้อง เอามาผสมกับดินเก่าที่เราใช้งานแล้ว ผสมกับพวกน้ำมงน้ำหมัก ดินบุ๋มก็ใช้หมุนเวียนกันไปค่ะ ดินใช้หมุนเวียนอย่างเช่นบุ๋มปลูกบักพริกแล้วจั่งซี้ เบิดฤดูบักพริกบุ๋มก็จะเอาดินน่ะ ดินที่เหลือเนี่ยไปปลูกพวกผักสลัดต่อค่ะ พวกผักสลัด ผักนั่นผักนี่ ผักอากาศหนาวนั่นล่ะไป ผักพูดผักกินใบจั่งซี้ค่ะ ฝนเริ่มแรงมาแล้ว บุ๋มจะเข้าบ้านแล้วเด้อพี่น้อง บุ๋มพามาย่างเลาะสวนค่ะ ยามเช้าๆ อุ้ย เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพแหน่เด้อ บ้านเราได้ยินข่าวว่าร้อนคักเปลี่ยนกันพี่น้อง ฝนมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยค่ะ <coughs>